สวัสดีครับผมแอนอิมโมชั่นทานะครับจากเพจ The Ant guitar นะครับที่นี่มีแต่กีตาร์เสียง ดีนะหลายๆคนเริ่มเล่นกีตาร์จากศิลปินท่านนี้นะฮะพี่เสกLoso ครับหลายเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจและทำให้ทุกคนอยากหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ผมเลือกเพลงนี้ครับใจสั่งมาครับ สิ่งที่เพื่อนต้องรู้อยู่แล้วนะครับเจอกันคนละครึ่งทางเหมือนทุกครั้งที่บอกนะครับก็คือคอร์ดเพื่อนๆคงต้องไปหาในจริงๆมีเว็บหลายเว็บเลยคอร์ด tab ดูคอร์ดกีตาร์ไทยอะไรพวกนี้นะฮะ หาดูลองเล่นดูครับ รูปคอร์ดที่เพื่อนต้องเป็นก็คือคอร์ด G ครับแต่คอร์ด G ในเพลงนี้ท่อน intro ผมจะจับแบบนี้ครับ นิ้วนางที่สาย 6 ช่อง 3 นิ้วกลางสาย 5 ช่อง 2 นิ้วก้อยสาย 1 ช่อง 3 ครับ C ผมก็จะเล่น C ปกตินี่แหละครับ นะเพื่อนๆรู้แล้วนะ C เล่นแบบนี้นะ แยกในส่วนของคอร์ดกับเมโลดี้ครับเพราะเราจะเล่นกันแบบเมโลดี้และเบสนะครับปฏิบัติการครับ ใช้นิ้วกลางมือขวาเนี่ยเล่นที่สาย 3 ตัวที่เล่นเมโลดี้ตัวแรกนะเพื่อที่จะ ลงในตำแหน่งนี้ก็คือนิ้วโป้งสาย 6 นิ้วนางอยู่สาย 2 ครับ นี่ ชี้ สาย 4 แล้วลงคอร์ด C intro เป็นอย่างเงี้ย2รอบซึ่งจริงๆเราเล่นแบบเนี้ย คนก็ฟังออกแล้วนะว่าเพลงใจสั่งมานะแต่มันยังมีช่องว่างอยู่มันยังไม่สายแก่ใจฮะเติมครับบางคนอาจจะจินตนาการเล่นไม่ตรงเหมือนผมนะเล่นสายอะไรเพิ่มๆไปมันจะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยจะเล่นสายไหนก็ได้ที่มันฟังแล้วไม่หลุดขอบครับ แล้วถ้าเกิดคนที่ทำได้ก็ทำแบบนี้ทำแบบที่เราชอบนะครับแต่ให้ฟังรู้เรื่องนะแต่ถ้าคนที่ทำไม่ได้ทำไงอ่ะไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะเพราะว่าเดี๋ยวผมมีวิธีมันรู้สึกยังโล่งอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่นแบบ ไม่มีตัวกุ้งกิ้งอยู่ข้างในอ่ะเล่นแบบนี้ครับเหมือนเดิมครับ ในส่วนนี้จะมีจังหวะตัวสุดท้ายนะครับถ้าบางคนยังไม่แม่นเรื่องจังหวะก็เล่นลงพร้อมเบสก็ได้นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งอีกแบบหนึ่งคือ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินแล้วค่อยลงเบสมี2แบบเลือกเอาแต่ผมเล่นแบบให้มันมีจังหวะยกหน่อยนะ มันคือ นิ้วชี้ที่สาย4นิ้วกลางที่สาย3กลับมาสาย4แล้วลงคอร์ด C ก็คือสายนิ้วนางอยู่ที่สาย5ช่อง3นิ้วกลางที่สาย4ช่อง2 ตรงนี้เติมอีกหน่อยละกันพอลงโป้งชี้กลางนางก็ทำหน้าที่สลับกันไปเงี้ย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6แล้วก็กลับไปประโยคแรก1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เห็นไหมแค่นี้ก็ฟังเป็นเพลงใจสั่งมาแล้วครับเล่นไม่ต้องเหมือนผมทุกอย่างครับเล่นไปด้วยกันเนี่ยแหละฮะก็ขอให้ทุกคนเอาความสุขเป็นตัวตั้งนะเพราะความสุขมันจะหลอกล่อให้เราทำอะไรจนสำเร็จพอเรามีความสุขเนี่ยอยู่กับมันนานๆเนี่ยเวลาเราไม่ได้สนใจเลยนะลุยกันต่อครับแล้วขอให้ทำได้วันนี้ผมแอนมิชชั่นทาวไปก่อนกับเพลงนี้ใจสั่งมาโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ